วันนี้เราจะไปทริปที่ เกาะพีพีนะครับ จาก ที่ป่าตองไปเกาะพีพีนะครับ แล้วก็จะนั่งเรือสปีดโบ๊ทไปนะครับ ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ จะถึงเกาะพีพี เราก็จะ แวะเที่ยวเกาะต่างๆครับ ที่ อยู่ละแวกของเกาะ พีพีนะครับ มันจะ มีหลายแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เราก็ จะนั่งสปีดโบ๊ทไปกันเรื่อยๆนะครับ แล้วทริปเราวันนี้ก็จะมี ไป ดำน้ำนะครับ แต่จะมีเกาะอันไหนบ้างนะครับ เดี๋ยว บางทีผมก็ไม่รู้จักเกาะนะครับ <laughs> ก็ต้อง ใครรู้เม้นต์มาบอกได้นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ทุกเกาะนะครับ อันนี้เรามาถึงเกาะหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นที่ที่สวยมากๆนะครับ อันนี้เราก็จะ เดินข้ามไปที่เกาะนะครับ มันอยู่ข้างหลังเกาะนะครับ เราต้องเดินข้ามไปชมนะครับ ดูน้ำทะเลครับ โอ้โห ใสมากๆ นี่นะครับคือเกาะที่ สวย แล้วก็ เป็นที่ที่เขาไปถ่ายทำหนังนะครับ ตรงนี้นะครับ สวยมากๆเลยครับ น่าจะอยู่เขตกระบี่นะครับ ตรงนี้ พอจบแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็จะ เดินทางไปที่เกาะพีพีนะครับ เกาะพีพีนี้ก็สวยนะครับ แต่ว่าร้อนร้อนมากของวันนี้ เราจะไปทานอาหารกันที่เกาะพีพีนะครับ แล้วก็เราก็จะไปดำน้ำกันนะครับ ถึงที่ดำน้ำแล้วโอ้โห มันคือ สวยมากๆนะครับ น้ำทะเลใต้นี่สวยมาก ใสมาก สวยมาก ดูนะครับ ที่เห็น เป็นปะการังนะครับนั่นน่ะ
Wow.
แล้วก็น้องปลาเยอะมาก เสียดายไม่มีเบ็ด <laughs> น้ำทะเลใสมากเลยครับ ถ้ามีโอกาสมาอีก ผมจะไม่พลาดเบ็ดเลย <laughs> มันจะมีที่ตกได้กับที่ตกไม่ได้นะครับ ไอ้ที่ภูเก็ตนะครับ แต่อันนี้น่าจะอยู่ที่เขตของกระบี่นะครับ นี่ครับเป็นภาพนิ่งที่ผมถ่ายออกมาครับ และนี่ก็คือ สัมปทานของรังสกอตรังนกแท้นะครับ แล้วก็เราก็จะไปที่แหลมพรหมเทพนะครับ เป็นทริปสุดท้ายนะครับ จบทริปของวันนี้ครับ ขอบคุณครับ